ของทางวัด
สวัสดีค่ะ วันนี้ของฟ้านะคะจะมารีวิวของที่คุณครูให้มาค่ะ
พิเศษ
ก็คือกบเหลาค่ะ
บอกว่าได้รายงานหลักการ
กบเหลาแล้วก็
ในการยกเลิก
สีนะคะกล่องสีนี่
ประกาศ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
พิเศษใน
กล่องสีเอามาไม่ได้เดี๋ยวแม่ว่า
รักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.
วันนี้น้องฟ้าจะบอกความจริงค่ะ
โดยจะเสนอผ่านไปยังนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อรายงานต่อไปยังรัฐบาลนะครับเพื่อยกเลิก
น้องฟ้านะคะ สอบได้ที่ เอ้ยไม่ใช่ สอบได้ที่น้องฟ้าสอบได้นะ
พื้นที่ควบคุม แต่ไม่ใช่เป็นการยกเลิกคำสั่งของหัวหน้าคสช.
น้องฟ้าดีใจมากเลยน้องฟ้านะคะ สอบได้ที่
ส่วนคุณสมยศนะครับ
สี่
สมยศ
ดื
วันนี้ก็ออกมาตีมึนนะครับหลังจากที่ทราบข่าวว่าซิโก้ลาออก
เดี๋ยวนี้น้องฟุกก็คัดนะคะสอบได้ที่ 10
มาแล้วนะครับ พลตำรวจสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
10 14 นะคะ น้องฟุกหากันมา
เปิดเผยว่ารู้สึกตกใจไม่น้อยนะครับหลังจากซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยประกาศลาออกจากตำแหน่งยอมรับว่าจะมีการหารือภายในสมาคม
10 อันดับเลยเนาะก็วันนี้เราจะมารีวิว กบเราที่คุณครูให้มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เดี๋ยวเราแป๊บนะ
พร้อม ตอบได้ว่าจะใช้กุนซือคนไหนนะครับจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเพื่อเข้ามานำทัพช้างศึกสู้ศึกต่อไปนะครับโดยย้ำว่าจะต้องมีการนำไปหารือในสมาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางโค้ชโอ่งนะครับ
แกะ มันแกะยากเกิน ก็จะมีคู่มือการใช้งานด้วยอุ๊ย
วิทยาลาหกุล ประธานพัฒนาเทคนิคของสมาคมว่าจะให้ใครมารับช่วงต่อ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ การุณาแป๊บหนึ่ง
ไปปิดท้ายกันด้วยคาร์บอม
แป๊บเดียวนะ
ในมัสยิดนะครับที่ปากีสถาน
นี่ออกมาแล้วตัวกบเหลาแล้วก็คู่มือ
โดยเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่ปากีสถานนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
อันนี้ออกเหมือนกันนะว่าเป็นภาษามันเป็นภาษาญี่ปุ่น
22คน และบาดเจ็บอีก 70 คน
อะไรอะ
โดยเหตุระเบิดดังกล่าวนะครับ
Pencil
ประกอบเหตุของโจมตีสุเหร่าแห่งหนึ่งในเมืองชื่อว่าปาราจินาซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถานกลุ่มตาลิบันในปากีสถานได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบในการโจมตีครั้งนี้เหตุระเบิดเกิดขึ้นระหว่างที่ชาวมุสลิมกำลังเตรียมตัวสวดมนต์ประจำวันศุกร์นะครับ
Sharpener นะคะ Pencil Sharpener มีภาษาอังกฤษด้วย แต่ว่า นี่นะคะคู่มือการใช้งานของมัน นี่นะคะอ่านไม่ออกเลย อันนี้ก็มี รูปนี้น่ารัก
ติดตามรับชมข่าวช่วงต่อไปนะครับในข่าวดึกช่วงเวลา 22 นาฬิกานะครับ
ก็ นี่นะคะ เราไปดูตัวกับดักกันเลย ไฟเด็กตัวสีนี
จบจากนี้ไปนะค้รับติดตามสารคดีสำรวจโลก
อ้าว ตรงนี้เป็นแม่เหล็กเหรอ
รู้
อ้าวฟองน้ำมั้ง
ครับ
นี่นะคะ มืดมากเลยนะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นมืดหน่อยนะ ตัวกับเรานะคะ นี่นะคะมีนี่ด้วยนะ ตัวสีใสสวยงาม
รายการต่อไปโปรดติดตามชมสำรวจโลกไขรหัสมนุษยชาติ
นี่สับปะรดลงแล้วใช่ไหม นะคะเดี๋ยวมาอ่านคู่มือการใช้งานกันเลย หลังแรกนะคะเขาบอกว่าให้ดึงตัวนี้ออกมา ให้ดึงตัวเสื้อที่เขียนว่าสี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ
เดี๋ยวดึง ขอดึงก่อนนะคะ
และพบกับผม
แป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยว
วรศักดิ์ ในสัมผัส
นี่นะคะดึงแบบนี้เลย
โดยเราจะ
นี่จะได้แบบนี้
ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
แบบนี้นะ
นี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวการสำรวจ
ฟ้า ไปเฝ้าหน่อยดิ
ฮะ
และการบุกเบิกพื้นที่ต่างเพื่อ
ยืมไปเฝ้ากู รีวิวหน้าตู้เย็นอะ
ไม่มันมืด เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวไปเฝ้า ไปรีวิวให้หมดก่อน เอาได้
เออหายปวดขี้แล้ว
เออดีมาก นี่นะคะดิกตัวนี้ออกมามันก็จะเป็นตัวนี้เลย เออบาย เอาฟ้าได้มาจริงๆนะคะ ก็ตรงนี้คู่มือกล่องนะคะอย่าพยายามอย่าให้มันขาด นี่นะคะ คู่มือกล่องไฟเส้นเดี๋ยวเก็บก่อน
เนี่ยฟ้านี่คันที่ฟุกขับ คันที่ฟุกขับ
โอ้ย
เดี๋ยวมา
ก็เห็นแล้ว ฉันเห็นแล้วจ้ะ
รู้สึกว่ารถพ่วงอะไรมันจะ